สวัสดีค่ะ ยายลามีเรื่องที่ประสบการณ์ที่ เจอกับตัวเองมาจะมาเล่าให้ฟัง ยายลาแต่งงานใหม่ๆกับสามี พอ แต่งงานกันได้ประมาณสามเดือน สามีก็เลยมารับไปอยู่ที่ทำงานของเขา เขาอยู่ที่นครพนม แต่พอยายลาไปอยู่ที่นครพนมเขาบอกว่าเขาเช่าบ้านไว้ แต่เป็นบ้านหลังใหญ่ สองชั้น ติดแม่น้ำโขงสองชั้นบ้านหลังใหญ่เลย แต่ยายลาไม่รู้ว่าประวัติของบ้านหลังนี้เป็นยังไง ยายลาก็เลยเข้าไปอยู่ พอเข้าไปอยู่แล้ว ข้างล่างมีสามห้องนอน มีห้องรับแขก แต่ข้างบนมี สี่ห้องนอน แล้วก็จะมีห้องครัว ยื่นออกไปเป็นห้องครัว แล้วก็มีห้องนอน มีห้องน้ำ ยายลาก็เลยเลือกไปอยู่ห้องที่ติดห้องครัว เพราะว่ามันติดห้องน้ำ มันมีห้องน้ำห้องเดียวข้างบน แล้วก็มีห้องน้ำข้างล่าง ยายลาก็เลยไปเลือกเอาห้องนั้น เพราะว่ามันติดห้องน้ำห้องครัว พอยายลาไปอยู่ได้สักพักหนึ่ง สักประมาณ ครึ่งเดือน แล้วก็มียายลาก็เลยเดินออกมา จะมีคนมาถามยายลาว่า ไปอยู่บ้านหลังนั้นเป็นยังไงบ้าง มีอะไรไหม เห็นอะไรไหม ยายลาก็ไม่รู้เหมือนกัน ยายลาก็บอกว่าไม่เห็น แต่พอ คืน พอไปอยู่เลยครึ่งเดือน ยายลาฝันว่า มีคน สามคน วิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วมีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีลูกสาว วิ่งขึ้นวิ่งลง วิ่งไปวิ่งมา แล้วยายลาก็มานั่งถามเขาบอกว่า มาทำไม เขาก็บอกว่า เธอน่ะมาทำไม บ้านฉันอยู่นี่ เธอน่ะมาอยู่บ้านฉันทำไม ในความฝัน แต่ยายลาก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ในความฝันยายลาก็บอกว่า มันก็บ้านเรา เราเช่าแล้ว มันก็คงจะเป็นบ้านเรา แล้วยายลาก็สะดุ้งตื่น พอสะดุ้งตื่นขึ้นมา ยายลาก็ไม่ได้คิดอะไร ยายลาก็ มีแต่นั่งอยู่คนเดียว เพราะว่าตอนกลางวันสามีไปทำงาน ยายลาได้อยู่คนเดียว แล้วพอ วันต่อมายายลาก็เลยฝันอีก ทีนี้ฝันว่าเขามา ผลักประตูเหมือนเขาจะมาบีบคอยายลา ยายลาก็เลยร้อง พอร้องแล้วยายลาสะดุ้งตื่น แต่มันเป็นกลางวันที่ยายลานอนกลางวันแล้วฝัน เขายื่นมือออกมาว่าจะบีบคอ ยายลาก็เลยเดินออกมาคิดกลัว เพราะว่ายายลาอยู่คนเดียว ยายลาก็เลยเดินไปที่แม่น้ำโขง แล้วก็มีบ้านใกล้ๆกัน เขาก็เลยถามอีกว่า เป็นยังไงบ้าง มาอยู่บ้านหลังนั้น เจออะไรไหม ยายลาก็งงว่า จะเจออะไร ทำไมเขาถึงถามอย่างนั้น แต่พอ พอวันต่อมาอีก ทีนี้ยายลารู้สึกว่ายายลาเหมือนยายลาจะตั้งท้อง ตั้งท้องอ่อนๆ ประมาณเดือนกว่ายายลาจะตั้งท้องอ่อนๆ แล้วยายลาก็เลยนอนอยู่ข้างบน นอนอยู่ดีๆ นอนอยู่ดีๆ ยายลามองไปที่หน้าต่าง จะมีนก นก นกฮูก นกฮูกมาเกาะที่มุ้งลวด แล้วก็สั่น สั่นมุ้งลวดกุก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  แล้วตาแดงก่ำ ยายลาก็กลัว พอยายลากลัวขึ้นมา ยายลาก็เลยวิ่งออกจากประตู หวังว่าจะเดินวิ่งออกมา แต่ยายลากลัว วิ่งออกมาแล้วยายลาวิ่งมาตกบันได พอมาตกบันไดลงที่มาชั้นสอง เพราะว่ายายลายังไม่ได้ระวังตัว ท้องของยายลามาทับกับหัว หัวของบันได หัวของบันไดเขาจะทำเป็นรูปบัวไว้ พอมาทับ แล้ววันที่สองมายายลาก็ปวดท้องอย่างแรง พอปวดท้องอย่างแรงแล้ว ก็เลยเขาก็เลยเอายายลาไปที่โรงพยาบาล พอไปที่โรงพยาบาลของจังหวัดนครพนม เขาก็เลยบอกว่า ยายลา มากระแทกท้องมากระแทกที่หัวบัว แล้วก็ต้องบอกว่ายายลาจะแท้งลูก คงคงไม่ไหว แล้วยายลาก็เลยอยากกลับมาที่อุดร เพราะว่าบ้านของยายลาอยู่ที่อุดร อยากกลับมา ยายลาเลยตัดสินใจกลับมาที่อุดร ทีนี้พอกลับมาที่มาถึงอุดรแล้วยายลาก็เลยมาแท้ง แท้งลูกที่โรงพยาบาลเขาขูดออก แล้วหลังจากที่ยายลาพักฟื้นตัวดีแล้วยายลาก็เลยกลับไปที่บ้านนั้นอีก แล้วก็เลยมีคนข้างบ้านมารู้ว่ายายลาป่วย เขาก็เลยมาพูดถามยายลาพูดให้ยายลาฟังว่า บ้านหลังนั้นเขาเป็นบ้านคน ที่เขาตายทั้งครอบครัว พ่อเขา พ่อเขาฆ่าตัวตาย แม่เขาผูกคอตาย เพราะว่าลูกเขาตาย แท้งลูกตาย เขาเสียใจ เขาก็เลยตาย แล้วก็ไม่มีใครมาเช่าบ้านหลังนั้นได้ เกินสามเดือนสักคน ถ้าใครมาอยู่บ้านหลังนั้นก็จะเจอปัญหาเหมือนยายลา ยายลาเจอประสบการณ์ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่เจอกับยายลาจริงๆค่ะ